คือผมอยากหาคอนเทนต์มาอุดช่องโหว่ไงแบบว่าช่วงนี้ผมลงคลิปน้อยก็เลยแบบว่าอยากหาคอนเทนต์มาลงเพิ่มนะครับ เพราะงั้นก็เลยมาเล่นหมากรุกแล้วกัน แบบว่าอันนี้เป็นการเล่นสไตล์ของผมนะเขาเรียกว่าเล่นแบบใช้ใจนะครับไม่ใช้หลักการ ไปเล่นแบบ5 นาทีนะไม่บวกเวลาด้วยเพราะว่า ผมชอบเล่นแบบ5 นาทีเพราะมันเร็วดีนะครับ แต่มันมีเร็วกว่านั้นนะมี3 นาทีกับนาทีหนึ่งแต่ว่าเล่นแบบนั้นไม่ได้เพราะว่า ผมเสียเปรียบเรื่องเวลาแบบว่า เน็ตผมมันกากกว่า อันนี้นี่กูเปิดอะไรเนี่ยเล่นหมากดำนะครับ ซิซิเลียนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิเดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกัน มั่วละมั่วละลนๆนะ พูดไม่รู้เรื่องต้องขออภัยนะครับแบบว่าผม สดจัดๆเลยนะตอนนี้ เดินมั่วสุดๆ แล้วคนดูจะรู้เรื่องไหมวะ รู้เรื่องอยู่แล้วล่ะคนดูช่องผมสักอย่างนะ อ๋อเบี้ยวฟรีนี่ว่าตรงนี้เอาควีนมาผูกแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเดิน B5 ต่อ work ไหมวะ อ๋อนี่ทิมไล่ม้าไปก่อน เขาน่าจะเดินม้ากลับไปเออใช่ ฉันคิดเอาไว้แล้วยังไงล่ะ <laughs> เออเราจะเดินอะไรต่อดีวะ เข้าป้อมก่อนแล้วกัน มา มันโลกๆไงไม่รู้นะเนี่ย เจอคนอินเดียนะครับ เข้าป้อมเหมือนกัน เราทิม เราเล่นเบี้ยดี5ดีไหมวะ เฮ้ยไม่ได้ดิถ้าเล่นตรงนั้น งั้นเอาม้ามาผูกเบี้ยก่อนแล้วกัน เขาใช้คำว่าผูกเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แย่ละ ถ้าเราไม่กินล่ะ ถ้าเราไม่กินเราเดินอย่างนี้มันตืดตืด ถ้าเราไม่กินเราปล่อยไว้กึบกึบงั้นเราอย่างนี้แล้วกัน คือจริงๆคนเล่นหมากรุกเขาต้องมีความรู้กว่านี้นะ <laughs> แบบว่า มันจะไม่มั่วแบบนี้ คือตอนนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็อย่างว่าแหละผมบอกแล้วไงว่าผมเล่นหมากรุกโดยใช้สัญชาตญาณ หลักการไม่เคยมี แล้วแม่งมาเล่นหมากดำด้วยเวรเอ้ย ไม่ใช่ของชอบเลยนะ เทรดบิชอปออกดีไหมวะ เอาออกไปแล้ว ผมว่ามันต้องสักหน่อยแล้วล่ะแบบนี้ เล่นต่อไปผมกะว่าจะเล่นเป็น บิชอป D3 เอ้ย D2 เอ้ย D7 ดิอะไรวะ ผมจะแซก บิชอป มาดูกันว่ามันจะอุ้ยไม่น่า work ว่ะ เฮ้ย โอ้ยไม่นะ เฮ้ยผมรู้แล้วผมเล่นไอ้นี่ดีกว่า เบี้ย G5 เขาจะเดินอะไรวะ เอาเบี้ย G5 เนี่ยแหละผมนึกอะไรไม่ออกแล้ว มันทรงบ่คือเท่าไหร่เด้แบบนี้ ยังไงต้องมาหนีแล้วนะ เฮ้ยแบบนี้มันดูแข็งแกร่งดีนะ ทำไมมันดูทรงเหมือนจะเสมอไงไม่รู้วะ แต่คิดว่าไม่น่าเสมอหรอกมั้งเนี่ยแบบนี้ มันจะทำอะไรอ่ะ เบี้ยฟรีอ่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย blunder อีกแล้วไม่นะพลาดเขาแม่งเดิน ม้า B6 fork queen กับ rook ได้ไอ้โง่โตโอ้ยบ้าเอ้ย เดินพลาดอ้าว อ้าวไอ้กูก็บ่นอยู่แทบตายเขาไม่เห็นว่ะดีละดีละเออ ดีแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบไปแล้วแม่งโชว์โง่คนดูนะ อะไรวะเนี่ย ใช้ดวงใช้ดวงผมบอกแล้วว่าผมใช้ความรู้สึกในการเล่นหมากรุก โอ้ยผมไม่รู้ผมจะเอาม้าตัวนี้ไปเล่นเนี่ยต่อยังไงวะ โอ้เวลาผมเหลือนาทีเดียวเองอะ ทำไมวะเนี่ย ผมวนม้าแล้วกันผมจะวนม้าไป อุ้ย ไม่ดีละแบบนี้ เขาจะเทรดออกอะ อยากแดกก็แดกไป เอาไม่แดกเหรอทำไมวะ อ๋อเขาจะเอาม้ามาตรงนี้เหรอ เอาไปจะเอาไปก็เอาไป หุ้ย เอ้นี่มึงแบบไม่ตามใจกูสักอย่างเลยนะ โอ้มันจะฟอ เอากูเช็คก่อนแล้วกันถ้างั้น เอาเหลือ21นาที21วิ เอาเป็นไงเป็นการแล้วจังหวะนี้ ดูทรงกูน่าจะแพ้เวลาแล้วดูทรงแล้ว เกมแรกกูก็แพ้แล้วเนี่ยแม่งเอ้ย นี่ อย่าคิดนานเพื่อนอย่าคิดนาน แต่ก่อนเนี่ยจังหวะนี้ โอ้ shit man เฮ้ยแม่งเอ้ย เอ้ยยัดแม่